อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะมื้อนี้ชาวทุ่งสิพาพี่น้องมาเบิง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรพิเศษ ถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรข้างปีได้เลย หรือสูตรหลายปีก็ว่าได้เนื่องจากว่า มันเก็บไว้ได้ดนนะครับพี่น้องสามารถนำมาใช้ได้ตลอด นอกจากจะมีอายุยืนยาวข้างปีหลายปีแล้วนะครับ ยังเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรที่ใส่ผสมกับตัวอื่น เพื่อปรับปรุงเป็นสูตรปุ๋ยต่างๆสำหรับบำรุงพืชผัก สูตรปุ๋ยบำรุงหมากบำรุงผลบำรุงต้นบำรุงใบก็ว่าไปพี่น้องจะเอาไปผสมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นอ่าปุ๋ยน้ำหมักปลา จุลินทรีย์นอกกล้วย จุลินทรีย์น้ำเขามา ปุ๋ยอินทรีย์น้ำทุกๆตัวที่พี่น้องมีตลอดจนจุลินทรีย์ทุกๆตัวนะครับพี่น้องสามารถเอาผสมกับเพื่อนนี่ได้เลยนะครับ โดยไม่ทำให้คุณสมบัติเปลี่ยนไปแต่ประการใดมีแต่สิเสริมให้กันงามขึ้น นะครับ อ่ะที่ว่านี่คือหยังอ่าที่ว่ามันอยู่ได้ดนอยู่ได้ข้างปีนะครับพี่น้องแล้วก็ราคาถือพร้อม อันนี้ละอยู่ในแกนอยู่ในแกนร่อนตัวนี้ละ อ่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งเนาะ อ่าพี่น้อง อ่าดูเลยนะครับเบิ่งสังเกตสีของเขาป่ะเนี่ย พี่น้องเห็นสีวะ อ่ะบ่เอาออกมาหลายหรอกเอามาโซ่จักหน่อยเพราะของดีเฮา ของดีไม่ต้องโชว์เยอะ อันนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวหาเนี่ยมาตักให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกันไป อ่ะเดี๋ยวตักให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหน้าตาของเขา นี่พี่น้อง นี่นะครับ กลิ่นหอม นะครับไม่เป็นพิษ เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมต่อคนต่อสัตว์เลี้ยงนะครับ พี่น้องสามารถผลิตเองก็ได้นะครับพี่น้อง วัสดุตัวนี้หรือปุ๋ยซีน้ำตัวนี้ พี่น้องสามารถผลิตได้เองนะครับพี่น้อง นะครับ ไม่ใหญ่สงสัยมันคือเว่าโดนแท้เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ท่าน แห่งอยากได้น้ำเนี่ยท่าน เอาเฉลยก็ได้นะพี่น้องนะครับ น้ำหมักมูลวัวนะครับน้ำหมักมูลสัตว์นั่นเองโดยชาวทุ่ง ได้หมักมูลงัวไว้ตั้งแต่ปีใหม่พุ่นนะครับพี่น้อง แล้วฟองที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากหยังนะครับจริงๆน้ำหมักมูลงัวเปล่าๆเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยได้นะครับ หดพืชผักสามารถเคี่ยวได้แต่ตัวที่จะถนอมน้ำหมักมูลงัวให้อยู่ได้ดนเออให้อยู่ได้นานได้ดนนะครับพี่น้อง นั่นคือตัวที่จะเติมลงไปเฮ็ดให้มูลงัวเฮาเพิ่มประสิทธิภาพขึ้น อยู่ได้โดนพร้อมนั่นก็คือหนึ่งตัวที่ผสมลงไปหนึ่งกากน้ำตาลสอง <coughs> หัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับพี่น้องเติมลงไปนะครับโดยใส่สูตร นะครับน้ำหมักมูลวัวสิบลิตรนะครับพี่น้อง ใส่ไอ้กากน้ำตาลลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะ ประมาณสี่ซ่าหาช้อนแกงเลยนะพี่น้องหรือประมาณเครื่องแก้วนะครับ แก้วที่ถืออยู่นี่ก็ใส่ลงไปประมาณเครื่องแก้วนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อ อี เอ็ม หนึ่งขวดกระทิงแดงหรือประมาณโจกหนึ่งนะครับหนึ่งเอ่อประมาณหนึ่งหรือสองร้อยซีซีนะครับคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับเท่านี้นะครับพี่น้อง จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ เขาจะได้อาหารจากกากน้ำตาลนะครับ เมื่อเขามีอาหารกินเขาก็จะมีพลังงานเขาจะทำการย่อยสลายแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในน้ำหมักมูลงัวเนี่ยให้ละลายออกมาได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับพี่น้อง นะครับเท่าที่จะมากได้พร้อมกันนั้นนะครับ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นี่ <coughs> ยังช่วยรักษา น้ำหมักมูลงัวบ่ให้บูดบ่ให้เน่าบ่ให้มีกลิ่นกลิ่นเหม็นนะครับพี่น้อง สามารถอยู่ได้ สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับเวลาเราจะนำไปใส่เราจะใส่เป้าๆก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีปุ๋ยอยู่ในตู้อยู่แล้วนะครับ ปุ๋ยที่ได้จากอ่าแร่ธาตุที่ได้จากกากน้ำตาลมั่งละนะครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าในกากน้ำตาลมีอ่าโพแทสเซียมอ่านะครับฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็ อ่าอย่างซิลิก้านะครับพี่น้อง แล้วก็ในน้ำมูลวัวนะครับ ก็จะมี ไนโตรเจนนะครับพี่น้องแล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆนะครับสามารถเอาไปเป็นปุ๋ยได้เลยหรือถ้าพี่น้องอยากจะพลิกแพลงนำไปใส่ครับ เอออยากพลิกแพลงให้เป็นสูตรนั้นสูตรนี้เขาก็สามารถเพิ่ม ปุ๋ยที่เขามีได้อย่างเช่น อ่าพี่น้องมี ปุ๋ยน้ำหมักปลานะครับเนี่ย ผสมได้ปะสามารถผสมลงไปได้เลยนะครับพี่น้อง น้ำขี้เถ้าที่พี่น้องกันเอาอย่างดีเรียบร้อยแล้วเพื่อเพิ่ม โพแทสเซียม ได้บ่ได้ให้กันนะครับพี่น้อง <coughs> หรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำอื่นๆ แม้กระทั่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถเติมลงไปได้นะครับพี่น้องเติมแล้วต้องใส่ได้บ่ว่าเติมเราเอาไปเก็บไว้เด้นะครับอันที่ว่าอยู่นี่ก็คือเมื่อผสมกันแล้วกับพี่น้องก็สามารถนำไปรดต้นไม้ได้เลย นะครับนำไปรดต้นไม้ได้เลยบ่แม่นผสมกันไว้แล้วอีกแปดปีจะมาใส่อีกห้าปีจะมาใส่บ่แม่นนะครับอันที่มันเก็บไว้โดนก็คือเฉพาะน้ำหมักมูลวัวนะครับแต่เมื่อผสมกับส่วนผสมอื่นๆแล้วก็ ใช้ให้หมดนะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> ฉะนั้นพี่น้องจะใส่กะให้คะแนนว่าเพื่อ <coughs> พืชผักเข้าหน่อยหลายซ้ำใดนะครับพี่น้อง โอ้ยหดหอมสองแปลงนี่ก็น่าจะถังหนึ่งคงจะพอดีมากครับเอามาแค่ถังหนึ่งแล้วก็ผสมไปตามที่เศร้าทุ่งบอกนะครับ ว่าสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ นะครับ เช่นน้ำหมักมูลวัวสิบลิตรนะครับถังหนึ่งเนี่ยนะครับพี่น้องจะใส่น้ำหมักปลาไปใส่แก้วหนึงก็ได้นะครับพี่น้องใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใส่เครื่องแก้วก็ได้ หรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำอื่นๆที่พี่น้องมีจุลินทรีย์อื่นๆที่พี่น้องมีนะครับใส่เข้าไปนะครับโจกหนึ่งสองโจกแก้วหนึ่งสองแก้วว่าไปนะครับ จะได้น้ำหมักมูลวัวสูตรเข้มข้นไปนี่นะครับพี่น้อง อ่าส่วนธาตุอาหารนั่นจะหลายจะหน่อยก็ขึ้นอยู่กับส่วนที่พี่น้องเอามาผสมนะ <coughs> ถ้าเอาน้ำหมักปลามาผสมก็จะได้ <coughs> ได้ธาตุอาหารเพิ่มขึ้น เอาน้ำหมักผลไม้มาผสมก็จะได้ธาตุอาหารที่เพิ่มเพิ่มความหวานความยางให้ครับ ต้นไม้เฮานะครับ เฮากับผสมแต่พอใส่เนาะแล้วก็เฮาจะนำไปใส่นะครับเนาะ นี่คือน้ำหมักมูลวัวนะครับ การเก็บรักษาก็บอกกันตั้งแต่ต้นคลิปว่าให้เติมกากน้ำตาลกับ อี เอ็ม ลงไปนะครับเพื่อรักษาคุณภาพน้ำหมักมูลวัวบ่ให้บูดบ่ให้เน่าบ่ให้เหม็นนะครับขวัญใจชาวทุ่งเคยเก็บน้ำหมักมูลวัวเปล่าๆนะครับได้ประมาณจัก เกือบปีนะครับเอามาเปิดเบิ่งปรากฏว่า หนึ่ง ขันบ่เน่ากับบ่มีกินนะครับก็คือจืดเส้นแม่นไปเลย มีดิมซิมกินนะครับสองเน่าเหม็นเหม็นแห้งครับอันนี้เกษตรกรหลายท่านก็บอกว่า <coughs> หลังจากเก็บน้ำหมักมูลวัวไว้แล้วมันก็เหม็นแห้งแต่เศร้าทุ่งว่าซั่นว่าเหม็นขึ้นเหม็นขึ้นมาซั่นนะครับ อ่ะชาวทุ่งมีวิธี เก็บรักษาน้ำหมักมูลวัวโดยไม่ให้เน่าไม่ให้เหม็นนั่นก็คือกากน้ำตาลกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับเด้อผสมกันเข้าไปนะครับเอามาบอกพี่บอกน้องกันนะครับ สำหรับน้ำหมักมูลวัวนะครับเป็น ปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่เก็บได้นานนะครับเป็น หัวเชื้อ ที่ผสมกับปุ๋ยอื่นๆเก็บได้นานนะพี่น้องเนาะโดยมีวิธีรักษา คุณภาพของเขาตามที่ชาวทุ่งบอกนั่นก็คือกากน้ำตาลกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม เติมเข้าไปเลยนะครับเนาะ เมื่อเขานำมาใส่แล้วพืชผักเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามสุดตัวไปนี่ ใส่ยางเข้าไปก็เพิ่มเลย นะครับ ใส่บางหงกับบางหงงามบางหงดก ใส่ผักกับผักงามใส่ต้นไม้กับต้นไม้งามเหมือนกันนะพี่น้องนะครับ เสริมกันอ่าบางท่าน เมื่อหดพืชหดผักหดต้นไม้นะครับอ่าแทนที่เขาจะใส่น้ำเป่าๆหดซื่อๆ เขาก็มีน้ำหมักมูลวัวสูตรผสมนี่แหละ เติมลงไปน้ำหดไปน้ำนะครับก็จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยเพิ่มหยังไปในตัวนะครับ <coughs> แทนที่เขาจะหดแค่น้ำเป่าๆเนาะนะครับเอาเอามาบอกกันนะครับหลายท่านมีปัญหา <coughs> เก็บน้ำหมักมูลวัวไว้โดนๆเหม็น เน่าเหม็นนะครับมีวิธีแก้บ่ชาวทุ่งเฮ็ดจะได้จังสีบ่เน่าบ่เหม็นเก็บไว้ได้โดนกระสูตรตามที่บอกนะครับนี่ชาวทุ่งผ้าเฮ็ดนะครับพี่น้องกากน้ำตาลกับหัวเชื้อ อี เอ็ม อย่าลืมนะครับเป็นตัวรักษาคุณภาพน้ำหมักมูลวัวได้เป็นอย่างดี นะครับเอาคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ฝาก กดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งจะได้นำสาระดีๆฝากพี่ฝากน้องเมื่อนี้สวัสดีครับ